เกาขอนมานอนมาโหมเราโหมนี่ได้ มาเมื่อนั่นละ
นี่ กินข้าวยาแล้วก็จะกินส้มทุกคนเอ้ยมาเอามาเก่งนี่ มาเก่งปีนี้มัน
แซ่บบ่ แซ่บ
นี่ทุกคน
อืม
นี่ สบายดีทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำอีกแล้วเนาะ มื้อนี้กะมาไหมาหน้าทุกคนเอ้ย มาหน้ากับเม มาซ่อนขันเข้า มาเบิ่งนับกันทุกคนว่าอั่นสิเป็นแนวเลอ ชนเผ่าผู้ไทยบางครอบครัวไก่จานเอาเข้าเฮือนเราเฮือนเย่แล้วนั่นน่ะจะซ่อนขวัญเข้าทุกคนเอ้ย ครอบครัว Larnoy ก็เฮ็ดมาตั้งแต่ปู่ย่าตานายพุ่นละให้เฒ่า Larnoy พาเฮ็ด เดี๋ยวเข้าแล้วก็มาซ่อนขวัญเข้าเฮือนเราแม่ Larnoy ย่างก่อนล่ะ ทุกคน หาเก็บเอาโหงเข้าไปนี่ แม่น้อยเบา มาแม่ นี่ไปเลยได้แม่ ส่วนกับข้าวนะ
ดอกนี่ ไข่ไก่กุ้มตัวหนึ่งกิน สินแพร่กินผืนหนึ่งแพร่ว่าหนึ่ง
อืม มีไข่พร้อมทุกคน อ่ะ แต่ละปีกัน Larnoy บ่ได้เคยมาซ่อนนำแม่ทุกคนเอ้ยมีแต่แม่มาซ่อนผู้เดียวปีนี้ Larnoy มานำ มาเบิ่งว่าแม่ Larnoy สิเฮ็ดแนวเลอ
ไข่ ข้าวติดหนึ่ง ไข่ก็ซื้อลงละ
วีรสเป
อืม อันนี้
ไม่คูณไม่ย่อไม่ไม่คูณ
ย่อดอกดอกจำปีดอก ดอกหอนไก่ ดอกไม้หอนไก่ เฮ็ดมืองามยามดีได้มานี่นะมาซ่อนเอาเก้าเอาขวัญได้มาได้ นี่ คือดูสารนะมาอีใส่คุมตัวหนึ่งเขา ติดหนึ่ง กิน ตัวนี้คือว่านี้มาซ่อนเอาเก้าเอาขวัญได้มือได้ เท้าสลับงานกาบค่ายเด้อมือทางข้าเจ้าเท้าเขาหนีก็มาห่มเราห่มหนีผู้แลผู้แลมือบอน อย่าเฮอยู่ห้อยควายอย่าใหญ่ห้อยช้างได้ มืออยู่ห่มเราห่มหนีนะ บ่เคยอยู่แล้วนะที่ดินที่ดอนนี่นะแล้วแล้วก็ แต่ละปีก็เคยมาเอิ้นโซนเอาเก้าเอาขวัญกูปีนี่แหละ ปีแต่เก้าค่ะเอาขึ้นโฮมล้านตุกตะข้าวฟาดมาปีนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้กันปั่นเอาแล้วเวลามาเอาขึ้นเราขึ้นนี่เวลามาเอิ้นเอาเก้าเอาขวัญ
หาคลิปเอา
ผู้แล มือขึ้นเราขึ้นนี่โฮมเราโฮมนี่อยู่พูดเลย
โป่งเข้าที่เฮทุกคนเลย
เอิ้นเอาคู่เฮอได้เออนี่จะมาได้เจ้าขวัญมานอนเอ้ย ขวัญเข้าเออมืออยู่โฮมเราโฮมนี่ได้เบอร์ให้ควายเบอร์ใหญ่ห้อยช้างได้ เท้าสลับนางกาบไข่ มือขึ้นเราขึ้นนี่ผู้แลเชิญขึ้นเราขึ้นนี่ผู้แลผู้แลบ่อน ฝนบ่ห้ามเด็ดบ่ส่งผู้แลมือผู้แลกะ ผู้แล บาดเดินสามเอาไม้สามคำผู้แลจัง สู่เก้าเท้าขวัญ มือผมเราโฮมนี่ได้ เก็บอ้าวเบอร์ให้ควายเบอร์ใหญ่ห้อยช้างเลย ปู่มิดยาหนุ่ย มือโฮมเราโฮมนี่นะ เบอร์ อยู่ในที่ดินที่โดดนี่นะ เฮ้ยให้ควายเอ้ยยายห้อยช้างเลย อืมเฮ้ยมาตีเอามือ เรามือนี่คนแล้ว ที่ดินที่โดดมันก็เก็บเอา เขา อยู่โฮมเราโฮมนี่ มิดยาหนุ่ย โอ้โห โอ้โหเจ้า เจ้าอยู่เราโฮมนี่แล้ว นี่ที่ดินที่โดด นี่เราหอดแล้วมืออยู่ยาวอยู่นี่แล้วก็หอด แต่ดูปีเดินพอเลยเดินห้าฟ้าหกฝนตกลงมาพอแล้วอย่างลงมาไม่อีนางข้าเจ้าเท้าข้าวเหนียวเออ นางสลับเท้ากาบข่ายเออ เมื่ออยู่เราอยู่นี่สิก้อน โหมเราโหมนี่ ห้าฟ้าหกยังลงมาไหม
ซ้อนเอาอยู่หัวหน้าแล้วก็มือ โฮมเล้าแล้วแล้วก็เดินสาบเอาไม้สามคำทุกคนเลย จังจังเฮ็ดเพียวว่าแม่
สู่ขวัญ
สู่ขวัญ อันนี้นะซ่อนขวัญ
เอ็ดข้าวหวาน
อันนั้นสู่ขวัญเนาะเดินสามไม้สามคำ เดินสามจกเข้าไขประตูบุญบุญไขประตูเล้าแบบนี้เลย ภาษาผู้ไทยเอิ้นค่ะ
อืม โอเค โอเคเก็บเอา กินข้าว เออก็โฮมเราโฮมนี่ขนาดนี้นะ
ไปคนมือแบบนี้อาแม่ห่วงนี่นะนี่มือวันนี้ทุกคนมือบ้านมือหื่นพุ่นแหละเอาขวัญเข้ามือหื่นเราทุกคนเอ้ยซ้อนขึ้นมาตะกลางหน้าแล้วก็เอามือขึ้นเราพุ่นแหละพอน้อยแปลงเราเข้าหีออกทุกคนไก่โจะ
มันก็บ่ได้บาดนี้นะ
ขึ้นทำไมนี่แหละนี่อันนี้
เราคนนี้ก็ได้แบบนี้ได้นางพระเจ้าเท้าเขาเหนียวเอ้ยนางสลับเท้ากราบไข่คนไปอยู่บนฝนประหามเทศประสงค์ได้แบบนี้ได้เอาเพกพิษไปจี้เอาหน่ายเอาเพไล่ไปจี้เอาเจ้ามาห่มเราห่มนี่ได้เสิร์นเฮือนเราห่มนี่ได้แบบนี้เอาฮับมาได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่มีหัวเขาได้ห้ามเอาเขาได้เลยจะขึ้นไปแล้วขึ้นมันยาโต๊ะผมก็ได้นี่นี่จะตกลงไปเลยนี่พระเขาเห็นได้เอาขวัญมาขึ้นพูเละขึ้นบนนั้นอยู่บนพูเละบนชุมบนเย็นพูเละเออเอาขึ้นมาไว้ก่อนไปจี้เอาแต่ทงไห้ทงหน้าเลยผู้มีญาหน่อยเออเอาขึ้นมาโฮมเราโฮมนี่แล้วบัดนี้นะมาอยู่พี่เละนี่อ่ะ
มาโหเราเลยได้ทุกคนเลยโหเราโหนี่แหละ
เกาขอนมาโน่นมาโฮมเราโฮมนี่ได้มาเมดนั่นเลยผู้มิตรญาหน่อยเท้าสลับนางกาบไข่มันมาอยู่พี่เละมันอยู่โฮมเราโฮมนี่พี่เละบ่อนนี้แหละบ่อนขวัญเคยอยู่อยู่น้ำเห่าควายนั่นแหละเห่าควายเจ้าเราเจ้าเพนี่แหละมาโฮมอยู่นี่พูเลยหอดดูดสามมาไม่สามคำพูเลยจังไข่พวกตูเล้าเดือนสามทำเกาฝุ่นขวัญปูมิดยาหนุ่ย โฮมเราโฮมนี่ได้ ตาก็บัง กุ้มหน่อยนึง เจ้าขวัญ อืมมันมาโฮมเราโฮมนี่แล้วก็ จำขวัญได้แบบนี้นะจำขวัญเข้า มีไก่กุ้มตัวหนึ่งเข้าปั้นหนึ่งมาจำขวัญเข้า จำทาชามห่อดุดชามเอาไม่ชามคำ อ่า แล้วกัน
เดี๋ยวเล่ทุกคนเลย เดินสามเอาไม้สามคำจัง ส่วนส่วนขวัญแล้วก็สู่ขวัญ
อืมสู่ขวัญดุดชามพุ่นน่ะนี่นะโซนขวัญ โซนขวัญเพิ่นบ่เฮห้อยควายบ่เฮยายห้อยช้างเพิ่นมาโฮมเราโฮมยี่อันนี้เนี่ย ปูมิดหญ้าน้อยมาอยู่บ่อนฝนบ่ห้ามแดดบ่ส่องไปเลย บ่ชุ่มบ่อนเย็นไปเลย
มาแต่โซนขวัดข้าวอยู่หน้าและกะ สวยแล้วทุกคนเอ้ยสิมาเฮ็ดกินกินข้าวง่ายข้าวเทงก่อนบัดนี้นะ สิเฮ็ดกินแกงเขตน้อยทุกคนค้างหม้อไว้ก่อน หม้อฟดจังเอาเขตซื้อ ไปเอาหูสิเกลืออยู่ไฮก่อน หูสิเกลืออยู่โซนนี้ทุกคน เอามือไว้มันหมด เอามาหมด ในหอนหะมันผม นี่ทุกคนเอาหลายเติบเมื่อแซ่น้ำไว้ทุกคนเลย นี่ เสื้อหัวสีคือ นี่ มาเลย คิดหน้าพร้อม พอละน้อยการมาแต่หน้าคืนนี้ทุกคนเลย ละน้อยบ่ได้ไป เขียดน้อยกินครั้งแรกของปีเลยทุกคนเอ้ย ปีนี้สกัดเห็นเขียดน้อยนี่ บ่ทันได้กินจักเทื่อทุกคนเอ้ย สิกินกินแกงเขียดน้อยครั้งแรกแล้วปีนี้ ใส่เขียดหน้าก่อน เขียดน้อยบ่ได้ใส่ทุกคนเอ้ยเขียดน้อยนะ ใส่แต่เขียดหน้า บ่ได้มีใด อ่ามันก็ ขี้มันก็ พี่รู้ว่าไต่ไปเลยนี่เนาะ อืม ครึ้มเลยทุกคนเอ้ยคือฝนสิตก มื้อเช้านี่ผัดแดดแดดนี่เพิ่นครึ้มละ ค้างน้ำแล้วก็น้ำจะสิแห้งปะทุกคนเอ้ย ล้างผักก่อนทุกคนเอ้ย ผักกาดช่อมันทันได้เป็นดอกทุกคนมันกำลังจีดอก แกงเขียดน้อยซื้อผักกาด เขาบ่ลิงบ่ขาวไปเลี้ยงควายทุกคนเอามื้อนี้ เลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่หน้าน้อยหันอยู่เฮือน บ่ได้ไปทางเลย เมื่อคืนนี้ เบาลิงกับพอ Larnoy ทุกคนเลย การ มื้อแลงสิชวนเบาลิงกับอีโพไปก่อ
หมู่ก็ไปนำ
ไปนำบ่
ไปแล้ว ตัวนี้อีแม่บ่ให้ไป
เขียดไม่งอด บ่ย้านบ่เขียดไม่งอด กระเทียม มะ ขิด มาคิดอันนี้มันเผ็ดทุกคนมาคิดขี้หนูพอ มันเผ็ดมากมาคิดอันนี้ ตำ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  โกยน้ำสีละลายทุกคนแล้วเขาเบอร์ เพราะว่าน้ำหม้อมันแห้ง น้ำต้มเค็ด ไข่มึงดู โอ้ บ่มีอันผักนางตู้ทุกคน ผักนางตู้มายามนี้มันอึด อืมมันก้อยหมด ยังพันเปื่อยทุกคน เขียดเปื่อยเพนละห้าวจึงเอาข้าวเบอร์เซอร์ เจาะปก่อนทุกคนเปื่อยแล้วบ่ โอ้น้ำยี่แห้งยี่เด้ น้ำแห้งส่งเธอได้ทุกคนเอ้ยเปื่อยกับบ่แม่นแหละ อืม เปื่อยแล้วได้ทุกคนเอ้ยนี่ เสื้อข้าวเบือก่อนทุกคนเอ้ยบัดนี้นี่ โอ้หอมดิ เสื้อข้าวเบือ น้ำตองล่างบัดนี้ เอาผักมาซื้อก่อนทุกคนเอ้ย ซื้อผักกาด อืม บัดญี่ปุ่งจังอันเอาใบผักโบซื้อ ซื้อผักกีส้มด่างขมกะแซ่บทุกคนเลยแต่ว่ายามนี้มันบ่มีมันทันได้ป่งลาจังหน่อยพุ่นแหละผักกีส้มด่างขมป่งตามหนองตามพายตามกลางหน้า ตกกองแกงกองแกงแล้วล่ะผักกะ เบิ่งทรงสิผักหลายก็เขตแล้วทุกคนเลย ซื้อผักแล้วมีแต่มวยหม้อกับบ่กดเลย ซื้อเบอร์ผักโบทุกคนเลย เบอร์ผักโบยุบแล้วกระปุง ซีมทุกคน โอ้ แซ่บ ผักกระเปื่อยเลยปรุงเลยเลยเนาะ ปรุงก็ทุกคนเอ้ย สุกแล้วสุกแล้ว ปิ้งปลาต่อบัดนี้ ชื่อไหม ปิ้งปลาสุกก็จะกินข้าวทุกคนเลย ตักก้อนทุกคนเลยอืมผักทั้งหมด ผักไหลก็เครียด แกงเขียดน้อยแซ่บๆมีหอยพร้อมหอยโก้งสองหน่วย เขียดหน้าเด้ทุกคนเลยโมเมนต์แต่เขียดน้อยได้ เขียดหน้าผม โอ้ยฮ้อน มาแล้ว เต็มถ้วยเลย
ฉันได้กินจะซื้อได้เก็บน้อยกินเลย
มาทุกคน กินข้าวเทงกับกัน
แซ่บเลย
แกงเขียด แกงเขียดน้อยชื่อผักกาดแซ่บๆมันนะทุกคนเออเขียดยามนี้
อ่า
อืม แซ่บไหมเออ กินครั้งแรกของปี ปีนี้พ่อได้กินแค่น้อยจะเถอะ
ยามาอยู่อืม
ยำแดงค่ะไปหาก้านอ่ะทุกคน ตามห้วยตามห้อง นี่เราโคตักเตนตักเตนยาโป้งทุกคน กินเมื่อไรเช้านี้จะได้ยังไรกินเมื่อเร็วเช้านี้ เช้าบ่ เมื่อแรงไปก้านเอาเลยเนาะทุกคน
อืมตอนนั้น
อืม บุ๋งชุดเนี้ย
ผมเพื่อ
มันจะเหี่ยว ชุกแล้วปิ้งป่านะ กินท่าทุกคนปิ้งป่าบ่ทันได้ชุกเยอะข้าวแห้งละ ก่อนกินก่อน มันชุกเลยจะเอามากิน อืม ชุกแล้วทุกคนปิ้งปลากะกินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้ก็เอาไว้กินมื้อแรงทุกคนเลย จงไว้มื้อกินมื้อแรง หอมซอยๆทุกคน กินข้าวยาแล้วก็ยังกินส้มทุกคนเอ้ยมาเอามาเก่งนี่ มาเก่งปีนี้มันเป็นบ่หลาย เอาไม้แม่นนะทุกคนเอ้ยมันอยู่สูงพุกอึบเอา นะ เออ หยิบเด้อว้าดอกแล้วทุกคนนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว อึบ บะไม่แม่นแล้ว มะเกงมะส้มโอ อ่ะถือ เอ้ย เอาจากมา
เอาสองมะ
ชิเด้อเห็นมาเดี๋ยวนี่แหละพุมานึงจะป่ายพุ
ห้ามะ
นี่ทุกคนได้สองมะอย่างนี้อยู่ทุกคนมันเอายากก็ยากเอาสองมะเนี้ย ไป
มันก็เยอะเขาก็เบิ่งมันนอนมัน
มาเกงบ่เยอะทุกคน <laughs> เป็นมิตรอยู่บ่นี่นะมีอยู่บ่มาเกงกันนะ
มันเก่ง
ไปเลย
มันก็เอาโค
อืม เป็นมีดเป็นมะไปเลยซ้ำนี่เถอะ ชิเลบ่มีไปเลยเลย
อิ่มแน่
แม่นเลย นี่ทุกคน หอดเลยหอดเจอมันเลย หอดกระตูมาเกงเลย
เกี่ยวกับผสมดาคมเจ๊จะพัก
มันขมขมแกงที่ปลากี้ชมดังขมกับขมขม
กัดโย
นี่ทุกคนได้เลย อืม แบบ มันจำเพิ่มมือได้ มันไม่ได้ขมไม่ค่อยเออ อืม จำชมก่อนทุกคน บอกข่าวเปง อืมดูสิเพชร อืม ครับ เทียบบ่
แซ่บ
นี่ทุกคน
อืม
นี่ เอา
เดี๋ยวมึง
เจ็บบ่ได้เห่าอันนี้นะนะ
เธอมึง
ตอนนี้กัดแดดอ่อนแล้วทุกคนเอ้ยเป็นตอนแรกห้าวสิมาเสียงานเสียงาโซนทุกคนเต็มปลูกผักแล้ว แล้วข้าวแล้วนับแล้วก็สิปลูกผักอยู่นี่ ยายุบก็หลายหลายมีแต่ยายุบ ทับก็มาคิดเอาก็ มันอยากเป็นได้ทุกคนเลย
คันมีเข็มโจกนะเอาเข็มโจก
หืม
ฟ้าคันมีเข็มโจกเอาเข็มโจกนั่นโค
เฮ็ดโจ๊กยึดหน้าผมเอามา เฮ็ดบ่บ่หัด อ่า
บ้องให้ห้ามมูเสียพานฉางเพิ่มเขาครับ
ไม่หัดละ
ตามแม่มเขา
มาสีกับซาตุล่าเด้อทุกคนเอ้ยนะกกมาหาหกศูนย์กะมีแต่ยายุบ
สบายดีทุกคน
เซเซช่วยกันอย่างแล้วไว้
มองเขาในยุคง่ายอย่างนี้ ง่ายอย่างนี้เนี่ยพอได้วางง่าย วางง่ายกินง่ายอย่างนี้
นะยายุบเนาะเงาไม่ยืดหรือเงานี่นะ ได้อย่าพาถางก่อนฉะนั้นนะโคตร
หน้าผา
พี่เด้อ
เดี๋ยวเอาผ่าผานะ
เอามาพานะโอ้ยพากระพาบ่มีด้าม
เออแต่มา
อย่าเข้าสามขาว
มันมีดำ
พาก็
แต่มัน มาพาบ้าง คือใช่ พุดเอาไว้ นะ
แม่เปลี่ยนเข็มป้าเข็มตัวนี้มันสั้น
มาจ๋ามา
อะ
เอาไปห้าที่อ่านสิ่งตัวนี้
ยายุบทั้งหมดอึ๊บ
เสียงเดียว
พอแล้วหัดที่ไปสูงนะแรกบัตรแรก ถ้าจากกล่องไว้ในสูตรนี้ด้วยทุกคนเลยบ้ามันห้าวแล้วก็จูดค่าสูตรเลยเบลโอเนาะ โอ้ซับเนี่ยกูมาคิดมันนานๆด้วยนะตัดแต่มันคิดได้หลายนะ ซับรถตัวนี้มันจะเป็นมากเลยมาขีดตัวนี้นะ ต้นมาขีดทุกคน ชกกงนี่ก็ซับแล้วเนาะเท่าเลย
อืมครับโลด
มันก็
มันจะตายแล้ว โอ้ย
เฮาเสียหญ้ากะบ่แล้วซ้ำทุกคนเอ่ย ตัวนี้กะค้ำละ สีเฮือนหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ทุกคนเอ่ยฝนก็ตกขนาดยิบยับยิบยับมา ฝนตกซ้ำแรงทุกคน อันนี้ก็ มันห้าวจังจุด สำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจมืดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.